กำเงินมา 3.59 ล้านบาท ได้บ้าน renovate ไซส์ใหญ่ขนาดอยู่ที่ 44 ตารางวา มีด้วยกันทั้งหมด 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ อยู่โซนวิชิตนะคะ อยู่ใกล้กับถนนเทพอนุสรณ์เดี๋ยวตามกุ้งเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ว่าบ้านหลังนี้จะสวยขนาดไหน สวัสดีค่ะ กุ้งจาก PK Property นะคะ วันนี้กุ้งพาลูกค้ามาดูบ้านทำเลโซนวิชิตนะคะ ใกล้กับถนนเทพอนุสรณ์อยู่ข้างๆกับหมู่บ้านแคลิฟอร์เนียนั่นเองนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ เจ้าของเขา renovate ใหม่ มีการทุบเกือบเยอะมากๆนะคะ แล้วก็ทำขึ้นมาใหม่หลังนี้นะคะ อยู่ที่ 44 ตารางวา มีด้วยกันทั้งหมด 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะคะ ราคาอยู่ที่ 3.59 ล้านบาทเท่านั้นเอง เดี๋ยวตามกุ้งเข้าไปดูข้างในบ้านกันนะคะ เราเริ่มจากตรงประตูตรงนี้ก่อนนะคะ คุณผู้ชม ตรงนี้นะคะก็จะเป็นประตูที่เราสามารถนะคะเปิดเข้าไปแบบนี้ เวลาที่มี Messenger หรือว่ามี Grab Food อะไรก็แล้ว แต่เราไม่ต้องแบบไปเปิดประตูบานใหญ่นะคะ เราสามารถเปิดจากตรงนี้ได้เลย ตรงนี้เป็นประตูสแตนเลสนะคะ ทาเป็นสีแบบสีดำแบบนี้นะคะ ก็คือสวยเลยนะคะ แล้วก็ เขาใส่ใจรายละเอียดนะคะ เขามีการใส่โคมไฟหน้าบ้านตรงนี้นะคะ เป็นสี warm ทำให้บ้านดูอบอุ่นนะคะ เอาละค่ะ ตามกุ้งมาฝั่งนี้นะคะ ไม่เพียงแค่ฝั่งนู้นนะคะทุกคน ฝั่งนี้ก็จะเป็นกำแพงนะคะ เป็นช่องลมแบบนี้เลย ก็สวยดีนะคะ เป็นแนวโซนบ้านสมัยใหม่เลยนะคะ แล้วก็มีโคมไฟตรงนี้ให้ด้วยนะคะ2ดวง รวมทั้งหมดหน้าบ้านมีด้วยกันทั้งหมด4ดวงนะคะ แล้วก็ประตูเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นประตูนะคะ สไลด์ลื่นๆแบบนี้เลย สีดำนะคะ สีเดียวกันกับข้างหน้าเลย เข้ามาข้างในได้เลยค่ะ หลังนี้คุณผู้ชม 44 วานะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าใหญ่มาก แล้วก็ลืมแจ้งไปว่าตรงนี้นะคะ เขาติดกับถนนใหญ่เลยมากนะคะนำบ้านหลังนี้ทำการค้าขายขายของอะไรหน้าบ้านเราก็ได้ พอเราเข้ามาปุ๊บเนี่ยค่ะ หลังนี้เขาจะเป็นโทนสีขาวดำนะคะ ตัวบ้านทาเป็นสีขาวสไตล์ modern modern นะคะ พื้นตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวให้พี่ช่างกล้อง pan ดูนะคะ จะเป็นพื้นกระเบื้องสีขาวนะคะสำหรับลงจอดรถก็สามารถจอดรถได้นะคะ1คันด้วยกัน แล้วก็เรายังมีพื้นที่ด้านข้างนะทุกคนซึ่งอันเดิมเนี่ยมันรกมาก แต่ว่าเขาอะคะจัดสวนให้คุณลูกค้าเรียบร้อยเลย คือกุ้งชอบมากสวยมากนะคะเราเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้นะคะ ก็มีการจัดสวนนะคะ มีเก้าอี้นั่งให้แบบนี้เลยพอเย็นนะคะ เราสามารถนั่งชิลอยู่หน้าบ้านเราได้นะคะ เป็นโต๊ะหินอ่อนแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับการปูนะคะ เป็นหินให้สีขาวแบบนี้เลย มีทางเดินให้ แล้วก็มีการนะคะปลูกต้นไม้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่สามารถใช้งานได้จริงนะคะ ไม่เพียงแค่ฝั่งนี้ค่ะทุกคน ไปดูฝั่งนู้น ฝั่งนี้นะคะก็มีให้ด้วยเช่นกัน เป็นการตกแต่งสไตล์เดียวกันกับเมื่อกี้นะคะ มีการปูนะคะก้อนหินให้ทางเดิน แล้วก็ปลูกต้นไม้ให้ บอกเลยว่าบ้านหลังนี้นะคะ ใส่ใจทุกรายละเอียดมากเลยนะคะ เอาละค่ะ ตามกุ้งเข้ามาดูข้างในบ้านกันได้เลยนะคะ ข้างในบ้านนะคะก็จะเจอเป็นแบบนี้เลย เราจะเปิดมาเจอกับประตูบานสไลด์นะคะ สามารถเลื่อนได้ทางฝั่งซ้ายและฝั่งขวา พอเข้ามาข้างในตัวบ้านปุ๊บเราจะเจอกับความหรูหราแบบนี้เลยค่ะทุกคนเขาจัดบ้านให้เราเต็มแล้วนะคะ หลังนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ แค่ยื่นกู้หรือว่ากำเงินสดมา 3.59 ล้าน ลากกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวกุ้งให้ดูตรงพื้นก่อน พื้นเนี่ยเขาปูเป็นกระเบื้องลายหินอ่อนนะคะ เพื่อเพิ่มความหรูหราโมเดิร์นให้กับตัวบ้านนั่นเองค่ะ ฝั่งข้างบนค่ะ ก็จะเป็นนะคะฝ้าหลุม2ชั้นไล่ระดับนะคะ มีโคมไฟให้แบบนี้เลยสวยมากๆเลยนะคะ ซึ่งมุมนี้ก็อาจจะเป็นมุมรับแขกอะไรก็ว่ากันไปนะคะ แล้วก็พอเราถัดมาทางฝั่งขวาของตัวบ้านค่ะ เราจะเจอกับโซนรับแขกทุกคนมันหรูหรามากๆเลยนะคะ ตรงนี้นะคะเขาได้ทำผนังกำแพงค่ะตรงนี้นะคะทุกคนเขาดีไซน์ออกมานะคะ คล้ายๆกับเป็นวอลเปเปอร์ค่ะ ก็จะเป็นการเล่นลายนะคะ เป็นการเล่นลายที่แบบว่า smooth กันกับตัวพื้นกระเบื้องปูพื้นนะคะ คือเป็นลายหินอ่อนนะคะ แล้วก็ตัดขอบนะคะ เป็นสีทองให้ฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ คือเป็นแบบเดียวกันเลยนะคะ แล้วก็เขาก็ยังมีนะคะ มุมโซฟารับแขก ซึ่งตรงนี้เขาก็ให้ลูกค้าฟรีค่ะยกให้เลย เป็นโซฟาไซส์ใหญ่แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีโต๊ะรับแขกตรงนี้ให้ ก็จะเป็นฐานสีทองนะคะ เพิ่มความหรูหรา luxury ให้กับตัวบ้าน แล้วก็ตรงฝ้าเพดานค่ะ ก็เป็นฝ้าหลุมนะคะ มีการซ่อนไฟอยู่ข้างใน ดูเป็นไฟที่แบบว่าสี warm light อบอุ่น แล้วก็มีโคมไฟระย้าเล็กๆให้นะคะ แล้วก็บ้านหลังนี้สว่างมากเลยค่ะทุกคน เพราะว่ามุมโซฟารับแขกตรงนี้นะคะ สามารถมองออกไปเห็นตัวข้างนอกบ้านได้ที่เขาจัดสวนไว้ให้นะคะ ก็จะเป็น ประตูกระจกตรงนี้ก็จะเป็นบานสไลด์นะคะ สามารถเปิดไปรับลมข้างนอกได้นะคะ ชิลมากคือดีมาก แล้วก็เขาเป็นกระจกบานใหญ่นะคะทำให้ตัวบ้านเนี่ยสว่างมากๆเลยค่ะ โอ้ทุกคนมันใหญ่มากหลังนี้ 44 วานะคะ ก่อนที่เราจะไปดูห้องนอนเรามามุมนี้ก่อน มุมนี้นะคะทุกคนเป็นมุมโต๊ะกินข้าว ซึ่งเขาก็มีการจัดวางนะคะ เป็นพรมเป็นโต๊ะกินข้าวให้คุณลูกค้าเรียบร้อยเลย ในคอนเซปต์เดิมนะคะ โต๊ะกินข้าวเดี๋ยวพี่มาดูเดี๋ยวพี่ช่างกล้องซูมเข้ามาดูใกล้ๆนะคะ ตรงนี้นะคะทุกคนเป็นโต๊ะกินข้าวสามารถนั่งทานข้าวได้ทั้งหมดถึง 6 คนด้วยกันนะคะ แล้วก็จะเป็นโต๊ะหินอ่อนแบบนี้เลยสวยมาก เก้าอี้เขาก็หรูหรานะคะ นั่งสบายมากๆเลยค่ะ แล้วก็โซนครัวทุกคนเดี๋ยวกุ้งพามาดูโซนครัว ต้องบอกเลยว่าบ้านหลังนี้อลังการงานสร้างมากทุกคนเขามีการสร้างเคาน์เตอร์บาร์ตรงนี้ให้นะคะ เวลาที่เราทำอาหารเสร็จเราเอามาวางตรงนี้ให้เด็กๆยกไปก่อนที่จะเสิร์ฟอะไรแบบนี้เนาะตรงเคาน์เตอร์ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น top กระเบื้องหินอ่อนเหมือนกันนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นการตัดเล่นลายกระเบื้องนะคะ แล้วก็จะมีโคมไฟค่ะ ก็จะมีโคมไฟนะคะ ให้ด้วยกันทั้งหมด 3 ดวง เป็นโคมไฟสี warm แบบนี้นะคะ เพิ่มความอบอุ่น แล้วก็เดี๋ยวถัดมาฝั่งนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวค่ะทุกคน เคาน์เตอร์ครัวนะคะ ก็จะอยู่ติดกับตรงเคาน์เตอร์บาร์เมื่อกี้เลยนะคะ มี sink นะคะ ขนาดใหญ่ให้ 1 ตัวมาพร้อมกับบานเคาน์เตอร์เก็บของนะคะ ด้วยกันทั้งหมด 4 บานนะคะ ทุกคน โอเคมากสามารถเก็บของได้ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ เขามีการแบ่งแยกนะคะ โซนปูพื้นกระเบื้องระหว่างห้องกินข้าวนะคะ กับตัวครัวค่อนข้างที่จะชัดเจน ฝั่งนู้นนะคะ กระเบื้องปูพื้นจะเป็นลายหินอ่อนใช่ไหมคะ แต่พอเราขยับเข้ามาในโซนครัวปุ๊บเนี่ย กระเบื้องนะคะก็จะเป็นลายแบบนี้เลย เป็นลายคล้ายๆ แบบสไตล์มินิมอลที่เขาทำกันในตอนนี้นั่นเองนะคะ เอาละค่ะ พอเรามาถึงโซนครัวปุ๊บครัวก็ใหญ่มากนะคะ อยู่เกือบค่อนข้างที่จะเยอะ ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นโซนซักล้างของตัวบ้านทุกคนต้องบอกเลยว่ามันใหญ่มากสามารถทำเป็นห้องนอนเล็กๆ ตรงนี้ได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นโซนซักล้างนะคะ ฝั่งนู้นก็จะมีปลั๊กให้นะคะ มีที่ต่อท่อให้ และที่สำคัญนะคะ บ้านหลังนี้สว่างมากนะคะ เขามีช่องค่ะทุกคนเป็นช่องแสงนะคะด้วยกันทั้งหมด 4 ช่องด้วยกันทำให้มีแสงจากธรรมชาติส่องลงมาได้ค่อนข้างเยอะ คือไม่ต้องเปิดไฟมุมนี้เลยก็ว่าได้ เอาละค่ะ เราดูมุมรับแขกแล้วมุมทานข้าวแล้วมุมครัวแล้ว เดี๋ยวกุ้งพาทุกคนไปดูห้องนอนกันนะคะ เอาละตามกุ้งมาทางนี้ได้เลยค่ะ สวยงามมากทุกคน ห้องนอนนะคะ บ้านหลังนี้มีด้วยกันทั้งหมด 3 ห้อง เดี๋ยวเรามาดูห้องนอนห้องแรกก่อน ห้องนอนห้องที่1นะคะ ก็จะอยู่ติดกับบริเวณหน้าบ้านเลยค่ะ ก็จะเป็นห้องนอนไซส์นี้เลยนะคะ เขาก็จะมีช่อง เขาก็จะมีกระจกตรงนี้นะคะ สามารถเปิดออกไปรับลมตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็ฝ้าเพดานเหมือนกันเลย จะเป็นการทำฝ้าเพดานหลุมนะคะ มีไฟซ่อนอยู่ข้างในให้ด้วย เดี๋ยวตามกุ้งไปดูห้องนอนห้องที่2กันนะคะ ห้องนอนห้องที่2อยู่มุมนี้เลยค่ะทุกคน นี่เลย ตรงนี้นะคะเป็นห้องนอนห้องที่2ก็คือไซส์เดียวกันกับข้างหน้าเมื่อกี้เลย คือทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะคะ มีไฟหลุมให้ แล้วก็มีผนังทำแบบว่า มีฝ้าเพดานแบบเป็นฝ้าหลุมนะคะ ซ่อนไฟให้เรียบร้อยเลย2ห้องนี้น่าจะเป็นห้องนอนเล็กนะคะ เดี๋ยวตามกุ้งเข้าไปดูห้องนอนห้องใหญ่ ซึ่งเป็น master bedroom ของห้อง นั่นไงทุกคน คือห้องนี้เลยจ้า ห้องนี้นะคะเป็นห้องนอนใหญ่ของตัวบ้านนะคะ ก็เขามีการทำผนังฝั่งนี้นะคะ เหมือนวอลเปเปอร์ที่กุ้งบอกเมื่อกี้ แล้วก็ตัดขอบนะคะ เพื่อเพิ่มความหรูหรานั่นเองนะคะ แล้วก็ทุกอย่างก็คือเหมือนกันเลย มีการทำฝ้าหลุมนะคะ ซ่อนไฟอะไรให้เรียบร้อยเลย ฝั่งนี้ก็จะพิเศษนิดนึงสามารถ เอาทุกคน ไม่ใช่สิ มันมีฝั่งนี้ด้วย <laughs> ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นโซนแบบนี้เลย ซึ่งกุ้งคิดว่าเราสามารถทำ walk in closet ตรงนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่ากว้างมากๆเลยทุกคน แล้วก็มีห้องน้ำอยู่ในตัวนะคะ เพราะว่าห้องนี้เป็นห้องนอนใหญ่เป็น master bedroom นะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำค่ะทุกคนพอเราเปิดเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็จะเจอกับมุมอาบน้ำตรงนี้ก่อนเป็น shower นะคะ ทั้งตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่ให้มุมนี้เลยนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นสุขภัณฑ์นะคะ มีชักโครก มีที่ล้างมือ แล้วก็เป็นกระจกให้นะคะ กลมๆแบบนี้เลยนะคะ เขาก็มีการปูนะคะ เป็นพวกกระเบื้องตรงนี้ใหม่ตัดลายกับพื้นก็ค่อนข้างที่จะสวยงาม สรุปว่าบ้านหลังนี้นะคะ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำห้องที่ 2 ของตัวบ้านกันค่ะ ตามกุ้งมาด้านนี้ได้เลยค่ะ ห้องน้ำห้องที่ 2 ของบ้านนะทุกคนก็จะอยู่ใกล้ๆกับบริเวณโซนโต๊ะกินข้าวห้องรับแขกหรือว่าอยู่ระหว่างกลางระหว่างห้องนอนห้องที่ 1 กับห้องที่ 2 นั่นเองค่ะ ห้องน้ำห้องนี้ก็ใหญ่มากเหมือนกันนะคะ ใหญ่มากๆเลยนะคะ ก็จะมีมุมอาบน้ำตรงนี้นะคะ มีตัว shower ให้เนาะแล้วก็การดีไซน์ห้องน้ำก็เหมือนในห้องนอนเลยนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีมุมชักโครกให้มีที่ล้างมือให้ แล้วก็มีกระจกให้เหมือนกันเลยค่ะทุกคน และก็ห้องนี้พิเศษนะดูที่เขาทำฝ้าเพดานค่ะพอฝ้าเพดานห้องน้ำเขาจะทำเหมือนสไตล์แบบโรงแรมเลยนะ มันจะเป็นฝ้าที่ยืดลงมาแล้วก็ด้านข้างเนี่ยค่ะจะเป็นน่าจะเป็นช่องไฟนะคะ จากที่กุ้งพาทุกคนทัวร์รอบบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวกุ้งสรุปให้ลูกค้าอีกทีนะคะ หลังนี้นะคะเป็นบ้านอยู่แถวโซนวิชิตนะคะ ใกล้กับถนนเทพอนุสรณ์นะคะ ขนาดของตัวบ้านหลังนี้อยู่ที่ 44 ตารางวา มีด้วยกันทั้งหมด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ แล้วเขาก็จัดเฟอร์นิเจอร์ให้เต็มแบบนี้ ตกแต่งให้เต็มแบบนี้เลยนะคะ ราคาตอนแรกที่เขาตั้งมาก็คือ 3.79 ค่ะ แต่ว่าตอนนี้สิ้นปีแล้วนะคะ เขาก็เลยเร่งทำราคาแล้วก็ลดให้ลูกค้าเหลืออยู่ที่ 3.59 ล้านบาทเท่านั้นเองทุกคนคือคุ้มค่าคุ้มราคามาก กับการที่เขาทุบบ้านและทำใหม่ค่อนข้างเยอะ ตกแต่งให้เต็มเฟอร์นิเจอร์ที่เห็นคือให้ลูกค้าฟรีเลย ก็ถ้าลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจหาบ้านอยู่แถวโซนวิชิตเทพอนุสรณ์แถวนี้นะคะ ก็สามารถทักแล้วก็ติดต่อของเรามาได้ที่ Line ID 0619454289 นะคะ วันนี้กุ้งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ